สวัสดีครับ วันนี้ก็พูดเรื่องมือถือกันบ้าง เรื่องตัวมือถือตัวใหม่ล่าสุดของทาง Sony ซึ่งเปิดตัวออกมาก็คือ Xperia วัน เจ็ด โดยรุ่นนี้จะเป็น ทรี in วัน ของ Sony ก็คือการรวมตัวของ Sony Walkman Sony อ่า Sony Bravia แล้วก็ตัวทาง Xperia ด้วย ซึ่งก็จะมีเทคโนโลยีที่ต่างกัน สาม ตัวมารวมกันได้ ซึ่งตอนนี้เป็นโฆษณาเขานะ ก็จะมีประสิทธิภาพยังไงก็มาคุยกัน แล้วก็เขาก็มีรีวิวทาง จี เอส เอ็ม Arena ด้วยแล้ว ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์สักเท่าไหร่ แต่ว่ามีเขาเรียกว่าเป็นมือถือที่ครบเครื่องที่สุดเท่าที่ user อยากได้ในหลาย ๆ ด้านด้วย อาจจะไม่ได้ดีที่สุดในหลาย ๆ ด้านด้วย แต่ว่ามีฟังก์ชันที่ครบครันมากกว่าตัวตัวอื่น ๆ ด้วย ซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับชิป Snapdragon แปด Elite ตัวท็อปสูงสุดของทาง Android จอเป็น โอ แอล อี ดี ที่เป็น Adaptive เฉพาะของทาง Sony ซึ่งมันไม่ใช่ Adaptive ที่กดลงไปต่ำสุดแบบจอตัวท็อปหลาย ๆ เจ้า ตัวท็อปหลาย ๆ เจ้าจะกดต่ำไปสุดถึงหนึ่งเฮิรตซ์ ซึ่งหนึ่งเฮิรตซ์เนี่ยเหมือนตัว Sony จะทำไม่ได้ ทำได้เพียง สามสิบ เฮิรตซ์ หกสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ จะเป็นตัวนั้น โดยสเปคจะมีทาง Sony โฆษณาอยู่หลายด้าน ทั้งเริ่มมาที่การออกแบบ เดี๋ยวผมกดนี้แป๊บหนึ่งนะ ยินยอมไปก่อน โดยการออกแบบก็จะมีอยู่สามสี อันนี้เราจะไม่พูดถึงราคาก่อนนะ ก็มีสามสีที่มีสีเขียว สี อ่า เรียกอะไร กราไฟต์ แล้วก็สีม่วง เขาจะมีอยู่สามสี มีปุ่มชัตเตอร์สำหรับถ่ายเอกสาร เฮ้ย ถ่ายรูป อ่า แล้วก็มี แอล ดี เอ ซี ด้วย รวมถึงมีช่อง สามจุดห้า ที่เป็นจุดเด่นของ Sony อยู่แล้ว ซึ่งเจ้าอื่นเขาเหมือนเขาตัดออกแล้ว เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคไร้สายเนาะ แต่ว่าประสิทธิภาพก็จะไม่สู้ตัวมีสายอยู่แล้วด้วย ก็ยังมีการรองรับด้วย micro เอส ดี card อยู่ถึงสองเทราไบต์ด้วยกัน กับกล้องรอบนี้ทาง Sony โฆษณาว่ามาควบรวมกับทางฝั่งของตัวกล้องที่เป็น Alpha ก็จะมีประสิทธิภาพที่ใช้พลังงานของ เอ ไอ ในการจับวิดีโอได้ และมี อ่า เขาเรียกอะไรนะ กล้อง เลนส์โฟกัสที่หลายจำนวน หลายช่วง เลนส์โฟกัสมากขึ้นด้วย จากเดิมก็จะมีเลนส์โฟกัสที่ค่อนข้างจำกัดกว่า รอบนี้เลนส์โฟกัสมาค่อนข้างดีมาก ถึงจะ เขาเรียกอะไรนะ ตัวกล้องเนี่ย เซ็นเซอร์อาจจะไม่ได้ตัวท็อปของท็อประดับตัวหลายๆเจ้า แต่ว่าเซ็นเซอร์ค่อนข้างใหญ่ เพียงพอสำหรับการใช้งาน ก็จะมีตัวตัวเซ็นเซอร์ที่ มีช่วงเลนส์ที่เยอะกว่าเดิม ถึงตัวเนี้ยกล้องหน้าก็จะเป็นช่วงเลนส์ที่ ความกว้าง ยี่สิบสี่มิลลิเมตร แล้วก็จะมีตัวกล้องหลังที่เป็น สิบหกมิลลิเมตร ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด แล้วก็จะมี แปดสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ที่จะเป็นเลนส์ซูม optical เลยนะ เขาเป็นเลนส์ซูมที่มีช่วงกว้างใหญ่จริงๆของตัวนี้ของเขา แล้วก็จะมีตัวเนี้ยมันจะเป็นไอตัวตัวช่วง ยี่สิบสี่ มิลกับ สี่สิบแปด มิลเนี่ยมันจะเป็น อ่าเป็นกล้องสอง ช่วงความละเอียดที่สามารถปรับได้ มันไม่ได้เป็นเลนส์ซูมแบบตัว แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวนั้นก็ตัวนี้จะเป็นเลนส์ซูมด้วย ซึ่ง ก็จะทำให้สามารถใช้งานในหลายๆด้านได้ดีมากขึ้นด้วย ก็มีปุ่มชัตเตอร์ ปุ่ม white balance ปรับไอ้พวกนี้ก็จะมีฟังก์ชันเป็นปกติของหลายๆเจ้าเนาะ ตัวนี้จะเป็นของ Walkman ที่เอามารวมเพิ่งเอามารวมตรงรอบนี้ ซึ่ง อันนี้เขาโฆษณาว่าใช้ ชุบทองตัว ตัว ตัวช่อง แล้วก็มีบัตรกีด้วย ผสมในส่วนของแจ็คที่รองรับในการเชื่อมต่อแจ็ค ก็ทำให้ ลดการลดการสูญเสียของสัญญาณเสียงด้วย ซึ่งอันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ คุณภาพของทาง Walkman อยู่แล้ว หรือเครื่องเสียงหลายๆเจ้าก็ทำอย่างนี้อยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นมาตรฐาน ที่ เรียกอะไร เป็นมาตรฐานของเครื่องเสียง ระดับไฮไฟอยู่แล้ว ซึ่งก็เอามาลงในมือถือด้วย อาจจะลงทุนเพิ่มอยู่เล็กน้อย แต่ว่า เรื่องชิปเรื่องอะไรดูแล้วไม่ได้มีอะไรผิดแปลกจาก ตัว มือถือปกติสักเท่าไหร่ ช่วงก็จะมีฟังก์ชันพวก ดี เอส อี อี Ultimate ที่เป็น เอ ไอ แบบลดเป็น Upsampling ที่ ทำให้เสียงคุณภาพ เพิ่มขึ้นด้วย จากตัวนี้ก็จะใช้ Upsampling ด้วย เอ ไอ ซึ่งอันนี้ยังไม่รู้นะว่าประสิทธิภาพดีแค่ไหน ก็เขาบอกแล้วแต่เพลงด้วย แล้วก็ต้องใช้ อุปกรณ์ แอล ดี เอ ซี ที่เข้ากันด้วย ก็คือ ไร้สาย <laughs> แอล ดี เอ ซี เนี่ยมันเป็นไร้สายกับ ตัวเสียบ Walkman มันจะดูแปลกๆดูนะ แต่อันนี้เขาก็จะบอกว่า แอล ดี เอ ซี เนี่ยหลายๆตัวก็จะ ใช้สายได้ด้วย ก็ มีประสิทธิภาพด้วยเหมือนกัน แต่ แอล ดี เอ ซี มันไร้สายนี่ อ่าใช่ด้วย ก็คือตัวเนี้ย ตัว เอ ไอ เนี่ย ก็ต้องใช้ แอล ดี เอ ซี ก็ต้อง ใช้ระบบไร้สายด้วย นะ มันก็ ถ้าเราไม่ได้ดูโฆษณาดูรายละเอียดทีๆบางทีเราก็คิดว่าตัวนี้เสียงดีขึ้นอะไร up sampling ดีขึ้นด้วย แต่ว่าเราก็ต้องมาดู detail ด้วยตรงนี้ด้วย ซึ่ง แอล ดี เอ ซี เนี่ยก็จะเป็นของทาง Sony อยู่แล้วที่เป็นระบบไร้สาย มันอาจจะขัดแย้งกับตัวที่เราเสียบหูเนาะ มันก็แปลกๆอยู่นะ ก็จะมีลำโพงสเตอริโอตัวใหม่ อันนี้เขาโฆษณา Sony Music ที่เป็น สามหกศูนย์ Reality Audio ซึ่งตัวเนี้ย มันรู้สึกเป็นระบบเสียตังค์ ที่เขาจะเปิดให้ใช้ฟรี แต่ไม่รู้ใช้ฟรีนานแค่ไหนนะ ในช่วงช่วงหนึ่งของตัวนี้ ก็จะมี Dolby Atmos ด้วย Snapdragon Sound ที่ติดมากับชิป Snapdragon อยู่แล้ว ตัวนี้ก็ อย่างตัวเนี้ย จะเห็นได้ว่าเขามีเลขหกใช่ไหม อันนี้เขาก็ต้องบอกว่าสมัครสมาชิกกับบริษัทเพลงออนไลน์ที่เข้ากันได้ แล้วก็จะจ่ายค่าธรรมเนียมด้วยในแต่ละพื้นที่ ซึ่ง Atmos เนี่ยก็ เขาก็ซื้อต้องซื้อลิขสิทธิ์มาเพื่อใช้งานมันเป็นคล้ายๆเลยนะ เป็นคล้ายๆ ปลั๊กอินของแต่ละเจ้าที่มือถือจะซื้อมาด้วย ในส่วนจอแสดงผลใช้โฆษณาว่า รวมคุณภาพของ Bravia ซึ่งเขาบอกว่าสว่างที่สุดที่เขาเคยมีมา เป็นจอสไตล์ของเขาอะนะ ซึ่งมันค่อนข้างบางทีถ้าเทียบ กับเขาเทียบกับจอตัวเป็นเป็นจอมอนิเตอร์ที่ ใช้ในการทำงานตัดต่อหนัง เขาเรียกว่าเป็นจอที่ค่อนข้าง clean และคมด้วย แต่อาจจะ ไม่ได้เป็นจอ Adaptive แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบตัวพวกจอมือถือ High End ที่มัน ปรับกระพริบได้แบบ gaming แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นจอที่นิ่งและคม เขาโฆษณาไว้จุดนั้น แล้วก็เสียงคุณภาพดี เรื่องแบตเป็น ห้าพัน แอมป์ มิลลิแอมป์ ซึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูตัว test ของ จี เอส เอ็ม Arena ด้วยว่ามีแบตถึกทนแค่ไหนเขาโฆษณาว่า สอง day นะ แล้วก็ชมได้มากขึ้นด้วย มีประกันแบตสุขภาพ สี่ ปี แล้วก็จะมาดูกันตรงนี้ว่า สี่ ปีเขาบอกไหน เขาทดลอง test ดูว่ามันประจุซ้ำกันได้ สี่ ปี ถึกทน มีชาร์จไร้สาย แชร์แบตได้ ใช้ แปด Elite แล้วก็มี Vapor Chamber มี Gorilla Glass Victus สอง ซึ่งมันค่อนข้างทนอยู่ระดับหนึ่ง แล้วก็มี ไอ พี หกห้าหกแปด เอ๊ะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ หกห้าหกแปด ไม่เข้าใจตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องค่อยมาดูอีกทีหนึ่งตรงนี้ว่าทำไมหกห้าและหกแปด ทำไมไม่เขียนหกแปดเลย ทำไมเขียนหกห้า เดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันนี่เท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้ก็เติม เอส ดี card ได้ สองเทราไบต์ สูงสุด สองเทราไบต์ ใครจะซื้อมันก็จะมีแยกมาต่างหากเขาไม่ได้แถมมาเนาะ ซึ่งตัวเนี้ยก็จะมีแถมตัวฟังก์ชันของ Dragon Elite Gaming ด้วย เขาก็ต้องซื้อฟังก์ชันมาใช้หน่อยนึง ก็จะมีอัปเดตปฏิบัติการ Android สี่ ครั้ง ความปลอดภัย หก ปี มี Wi-Fi เจ็ด ตัวใหม่ล่าสุด มี Wi-Fi สี่จี ห้าจี เป็นมาตรฐานด้วย เอ้ย ตัว อ่า Wi-Fi สี่จี ห้าจี ถูกแล้ว อ่า เป็นมาตรฐาน เรื่อง เอ ไอ ยุคนี้ก็เป็น เอ ไอ เนาะ ก็จะมี เอ ไอ ของกล้องที่โฟกัสเรียลไทม์ได้ แล้วก็ Upsampling เสียงที่มากับ แอล ดี เอ ซี เขาบอกทั้งอุปกรณ์แบบใช้สายและไร้สาย อ๋อ ก็คือใช้ได้ทั้งตัว สามจุดห้า และตัวนี้ด้วย อ่า ต้องมาดูช่องนี้เขานี่อีกทีหนึ่ง เขาจะมาพร้อมกับ Gemini ที่ยุคนี้ใครก็ต้องใช้ เอ ไอ กับ Gemini เนาะ ตัวนี้ ซึ่งเขาไม่ได้บอก อาจจะไม่ได้บอกนะว่าตัวนี้เป็นตัว Advanced หรือเปล่าที่เขาจะแถมฟรีปีหนึ่ง ซึ่ง Gemini ทั่วไปก็จะมีตอบได้ไม่กี่รอบสักเท่าไหร่ แบบ Chat จี พี ที ที่หมดโทเค็นอะไรเงี้ย ก็จะมี Magic Editor ของ Google ด้วยที่แถมมาโดยทั่วไป Circle to Search ก็เป็นฟังก์ชันยุคใหม่ๆที่วงกลมแล้วหาค้นหาได้ใน Google ได้หมดเลย ที่เหลือก็มีแอปโอนโอนโปรไฟล์ได้ตัวนี้ สุดท้ายกับตัวนี้ก็เป็นโฆษณาเรื่องวัสดุการผลิตที่เป็น Zero Waste จะเอาของเก่ามารีไซเคิลแล้วก็ทำวัสดุใหม่ด้วย ทั้งหลายๆด้านในการผลิตทั้งไผ่เส้นใยอ้อยกระดาษรีไซเคิลกล่อง รวมถึง ตัวโครงสร้างที่ใช้ประกอบเป็นพลาสติกก็เป็นพลาสติกรีไซเคิลด้วยซึ่งก็จะทำให้ อ่าเรียกว่าโครงการรักโลกอย่างแท้จริงเนาะอันนี้ก็ ยังไงก็ไม่เกี่ยวประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ ซึ่งหากเรามาดูตรง ตัวนี้ ราคาเห็นในทางดอยแซนกำหนดแล้ว สาม สามหมื่นหรือสี่หมื่นกว่าบาทผมไม่แน่ใจประมาณนั้นเลย สี่หมื่นกว่าบาทมั้ง ถือว่าเป็นราคามาตรฐานของตัวท็อปนะ ตัวจอเป็นจอ หกจุดห้า นิ้วที่เป็นสเกลแบบทาง Sony เนาะจะไม่เหมือนชาวบ้านหน่อย ก็จะเป็น Full เอช ดี Plus เป็น โอ แอล อี ดี ที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ สิบ บิต สีค่อนข้างตรงแล้วก็คมชัด แล้วตัวเฮิร์ตเนี่ยเดี๋ยวค่อยคุยอีกทีหนึ่งมันจะมีของตัวนี้ อ่า ตรงนี้เรามาดู เอ็กซ์ ห้าแปด หกห้า เอ็กซ์ หกแปด แล้วกัน อ่า ไม่มีอะไร อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันอาจจะทนได้ระดับหนึ่งรอบแรกแล้วพอ พอ รอบสองแล้วก็อาจจะลดลงได้อีก อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แล้วก็กระจก Gorilla Glass Victus สอง อยู่ข้างหน้า แล้ว Victus หนึ่ง อยู่ข้างหลัง กล้องตัวเนี้ยมันจะเป็น กล้องสามช่วง ก็คือกล้อง Full Frame Full Frame ไอ้ Full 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 Function ก็จะเป็น ห้าสิบสอง เมกะพิกเซล แต่ใช้งานจริงที่ สี่สิบแปด พิกเซล ซึ่งตัวนี้มันอาจจะเขาเรียกอะไร มันเป็น up sampling up scale ลงมาได้ up ลงมา down scale ลงมาได้ เป็น กล้องเป็น สิบสอง ล้านพิกเซล ที่เป็น ห้าสิบสอง หารสี่อะนะ ก็จะ down ลงมาได้อีก เป็นรวมพิกเซล แล้วก็จะมี สิบสอง พิกเซล ตัว ช่วงเลนส์ของ แปดสิบห้า ช่วงโฟกัสของ แปดสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ที่มันเป็นซูมได้ โดยขอบเขตมองมันก็จะน้อยลงจากการซูมที่ เหลือ สิบห้า องศาจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้จะเป็นช่วงเลนส์ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร อ่า มันก็จะวายกล้องมันก็จะ แปดสิบสี่ องศา แล้วก็จะมีตัว ที่ ultra wide ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่ องศา ด้วย แต่ก็จะเป็นตัวช่วงโฟกัสที่ค่อนข้างสั้นแค่ สิบหก มิลลิเมตร เป็น ultra wide แทนถ่ายไกลๆเนาะ แล้วก็จะมีการรองรับไฟล์ RAW ด้วย ซึ่งตอนนี้คนจะใช้เยอะสำหรับคนเอาไป แต่งรูปตัดแต่ง ในการใช้พวก Photoshop ใช้อะไรต่างๆในการทำงานด้วย ตัวนี้ช่วงกล้องหน้าก็จะเป็นกล้อง มาเป็น wide เป็น wide แปดสิบสาม องศา สิบสอง เมกะพิกเซล ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องที่คุยกันแล้ว แต่ก็มีตัวเนี้ย มือถือ สี่หมื่น กว่าบาทให้ เอ่อ สองห้าหกกิกกับแรมสิบสองกิก แรมสิบสองกิกนี่ Android ถือว่า ค่อนข้างใช้ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะไรเยอะขนาดนั้น แต่ว่า สองห้าหกกิกนี่ถือว่าค่อนข้างน้อยอยู่แล้วด้วย อาจจะใช้ไม่ได้พอสักเท่าไหร่ แล้วก็มีตัวนี้สำหรับถ่ายกล้อง อืม อาจจะหงุดหงิดอยู่ด้วย <laughs> เขาให้มาแค่ สองห้าหกกิกเนาะ อันนี้อัปเดต ที่เหลือก็เป็นแบตแล้วก็ชาร์จเนี่ย อาจจะมีปัญหาด้วย ค่ายญี่ปุ่นก็ ถือว่าชาร์จช้าอยู่ระดับต้นๆของตัวมือถือระดับท็อปนะ ที่เหลือก็จะไม่มีอะไรแล้ว เราก็จะมาดูกันทีหลังว่า ในตอนเนี้ยในกล้องที่ซูมได้ทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้ Sony ตัวตัวนี้ถึงเป็นตัวท็อปอยู่ด้วย อันนี้เดี๋ยว ดู ดูตรงนี้เลยดีกว่า ตัวจอของทาง Sony เนี่ยไม่ได้สว่างสักเท่าไหร่ แม้แต่ Auto Mode เป็น แอล ที พี โอ ก็ อยู่ระดับแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า nit เพราะทาง Sony เขาเน้นจอคมนะ เขาจะไม่ได้เน้นตัวสว่างเท่าไหร่ ปรับ manual ก็ลงไปได้แค่ แปดร้อย nit แปดร้อย nit นี่จอระดับ ตัวนี้เลย ไม่ได้สูงระดับท็อปแบบ ตัวของ Samsung ที่เป็น พันสามร้อย กว่า หรือทางพวกนี้เป็น panel ของ Samsung เนี่ยมันจะสูงมาก ยิ่งจอ ตัว iPhone ก็ยังสูงกว่าเยอะพอควรสำหรับตัวทั้งความละเอียดทั้งตัว ความสว่างด้วย ซึ่งตัว refresh rate เนี่ยทาง จี เอส เอ็ม Arena เขาก็พูดไว้ว่า ยังติดติดที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ไม่สามารถต่ำได้กว่านั้น แล้วก็จะมี idle ที่ลงไปได้แค่ สามสิบ เฮิร์ตซ์ และเขาก็ยังไม่ได้เห็นว่าจอเนี่ยมันจะลงไปต่ำกว่านั้น ก็คืออาจจะลงไป ได้แค่นี้ เป็นแต่ก็เรียกว่ามันอาจจะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน เพราะว่าจอพวกนี้อาจจะมีมาตรฐานที่ทำให้สีมัน drop ลงถ้า เราไปใส่ฟังก์ชันมันเยอะด้วย ด้วยแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่ว่าตัวนี้เป็นจอ ตัวแบตของทาง Sony ไม่ได้อึดสักเท่าไหร่ในการเล่นเกม เพราะว่า เก้า ชั่วโมง กับตัวนี้ของ Sony ถ้าเทียบกับ ตัวอ่าตัว Google Pixel ที่ซดแบตก็ถือว่าถึกกว่า จอก็ ดูหนังได้ เยอะกว่า อาจจะดีกว่าทุกด้านด้วยซ้ำ แต่หากไปเทียบเปรียบเทียบกันหลายๆตัวอย่างตัวก่อน ตัว Samsung เนี่ย อ่า ก็จะได้เล่นเกมเล่นเกมได้น้อยกว่าด้วย แต่ว่าก็จะได้ฟังก์ชันเรื่องดูหนัง โทรศัพท์ ไอ้ดูหนังแล้วก็เล่นเว็บได้นานขึ้น แล้วก็โทรศัพท์จะได้น้อยลง โดยรวมๆแล้วแต่ไลฟ์สไตล์การใช้งานก็ไม่ได้ถือว่าแย่เท่าไหร่สำหรับตรงนี้นะ แต่จะมาแย่ตรง charge speed เนี่ย ถ้าเรารีบ charge speed ในครึ่งชั่วโมงเนี่ย Sony จะได้ครึ่ง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับเจ้าอื่น ที่ แม้จะเป็น Pixel ที่เป็น ตัวมาตรฐานของตัว global ทั้งหมดทั่วโลก เขาก็จะให้มา สี่สิบห้า วัตต์ พี ดี ถือว่าค่อนข้างสูง ตัว พี ดี เนี่ยเป็นเป็นมาตรฐานของ อ่าทั่วโลก อ่าเป็น global เลยนะ global charging โดยทั่วไป ซึ่ง global charging เนี่ยจะไม่นับค่ายจีนทั้งหมด ค่ายจีนจะเป็นพวก flash charge ตัวชาร์จต่างๆที่ ไฟค่อนข้างสูง และแบตเขาเป็นเทคโนโลยีของจีนที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะตอนนี้ ที่อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยเพราะว่าเขาผลิต แบตทั้ง อี วี ทั้งแบตอะไรต่างๆในการใช้งาน ซึ่งเขาพัฒนาก้าวกระโดดมากในเรื่องแบต แบตจีนถือว่าเป็นระดับท็อป ซึ่งเขาก็ตีกันกับสหรัฐนั่นแหละ ก็ยังไม่ได้ใช้อะไรกันสักเท่าไหร่ รวมถึงมือถือญี่ปุ่นก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้ด้วย เพราะก็ติดตรงนี้ด้วยแหละ เขาไม่ได้ใช้กัน ก็ตีกันเนี่ยแหละ ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ย ตอนนี้มันก็จะมีเต็มที่น่าจะประมาณ สี่สิบห้า วัตต์เนี่ยของตัว Pixel เก้า แปด เก้า Pro เอ็กซ์ แอล เนี่ย ทำให้ระบบชาร์จเต็มที่ ซึ่งหากเรามาดูตรง Time Full Charge เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า ตัวตัวล่างๆเนี่ยจะเป็นมือถือของ ช่วงไอ้นี้หมดเลย ไม่เกาหลีก็ จะเป็นของ ยู เอส หมดเลย ยู เอส ญี่ปุ่นก็จะเป็นมือถือชาร์จระดับหนึ่งชั่วโมง นิดๆ หากเลยขึ้นไปก็จะเป็นพวก มือถือจีน ซึ่ง โดยรวมแล้วหากเน้นชาร์จเต็มก็จะต่างกันแค่ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง จะมี iPhone ที่ชาร์จช้าสุดที่จะ ต่างกันเยอะอยู่ ถ้าหากใครเน้นชาร์จเต็มก็ไม่ได้มีปัญหากันมากสักเท่าไหร่ห่างกันเล็กน้อยอยู่บ้าง แต่ว่าหากเน้นเสียบปุ๊บใช้ปั๊บเลย มันจะต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่เยอะมากอยู่ เรื่องลำโพงจุดเด่นที่ทาง Sony คุยไว้กับตัว อ่า X อ่า เป็น Walkman หรือว่าเป็น ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเขาใส่ตรง Walkman หรือว่าใส่ตรง Bravia นะ ตอนนี้ก็จะเป็นเส้นของเส้นตัวนี้ เส้นแดง ซึ่งเส้นแดงเดี๋ยวปิดนี่ดีกว่า ปิดเลย อ่า อ่า เส้นแดงตัวนี้ ก็จะเน้นจูนเสียง ไม่ให้เสียงเสียงเบสหนักมาก แล้วก็เสียงไปเน้นเสียงกลางเสียงสูงมากกว่า น่าจะเน้นเรื่องเสียงที่ค่อนข้างสว่างหน่อยนึง เบสไม่ค่อยเยอะเพราะจูนลงมาเยอะด้วย แล้วก็มีการฟังอยู่ตรงนี้ เขาโฆษณาว่าเป็น Walkman ก็ อาจจะถูกใจหลายคนต้องไปลองฟังดูอีกที ตัวกล้องเนี่ยเขาเทสมา เดี๋ยวต้องไปดูไอ้ตัวนี้แนะนำให้ไปดูกันเองนะ ไม่สามารถพูดได้แล้ววันนี้เราจะมาพูดแค่สเปคโดยคร่าวๆเฉยๆ ซึ่งกล้องทาง Sony เนี่ยอาจจะเก็บถ่ายง่าย เน้นถ่ายง่ายแล้วเก็บแสงเก็บอะไรค่อนข้างดี อันนี้ telephoto ซูมรายละเอียดไม่มีปัญหาเรื่องตรงนี้ low light ก็ถือว่าเป็นระดับ top ของพวกกล้อง อ่า อันนี้ก็เป็นซูม เจ็ดจุดหนึ่ง เท่า ซึ่งทางตัว จี เอส เอ็ม Arena ก็บอกว่ามันก็พอใช้ได้แต่ว่าไม่ได้ถึงกับ โอ้ สุดยอด ว้าว ไม่มี <laughs> ตัวนี้กล้องวาย กล้องวายมันปกตินะ เขาถ่ายคมเป็นปกตินะ ใครชอบสีแนวๆนี้ค่อนข้างสวย ถ่ายง่ายใช้ง่ายตัวนี้ รวมๆ ถ้าใครต้องการกล้องที่เลนส์อะไรไอ้มือถือที่เลนส์ครบช่วง ถ่ายหลายหลายช่วงได้ ถ่ายสนุกกับมัน มีช่อง สามจุดห้า ให้เสียบหูฟัง แล้วก็ อ่า มี เอส ดี card สำหรับบันทึกรูปได้ ย้ายรูปได้ ตัวนี้ถือว่าเป็นมือถือที่อาจจะดีที่ครบเครื่องที่สุดในยุคนี้ก็ได้สำหรับ Sony Xperia ข้อเสียก็เยอะแยะอยู่ด้วยเหมือนกัน ก็ชั่งน้ำหนักเอาว่าเราได้ใช้ตรงไหนเยอะกว่ากัน ถ้าคุณเป็นคนชอบฟังเพลง เอา เอส ดี card มาใส่แล้วก็ฟังเพลงได้กับช่อง สามจุดห้า ในชิ้นเดียวกัน แล้วก็มีหูฟังด้วย เสียบหูฟังได้ แล้วก็มีกล้อง สาม สามช่วง ซูมได้ตัวหนึ่ง แล้วก็มีอีกสองตัวที่ใช้ได้ทั้ง Ultra Wide ทั้งตัวกล้อง Wide ปกติ ก็ลองดูตัว Xperia วัน เจ็ด นี้แล้วกัน เพราะรอบนี้ก็จะมาคุยแค่มือถือนี่แหละ ก็จะมีช่วงงาน Computex ก็น่าจะมีเปิดตัวของ เอ เอ็ม ดี เก้าศูนย์หกศูนย์ เอ็กซ์ ที ด้วย ซึ่งจะมีข่าวเดี๋ยวจะผมจะทำคลิปอีกทีหนึ่ง น่าจะลงพรุ่งนี้แหละ ก็ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์สอบถามกันได้ว่าอยากให้ทำเรื่องไหนก็จะมาพูดคุยกันด้วยเล็กน้อยนะครับ